โอ้ย ลาบเป็ดนะพี่น้องลาบเป็ด พักเบิดนานแล้วบ่เนี่ย อีพอเรา
อันนั้นแยกให้เราเดินผักหอม
ครับ
มีหอมชีแล้วก็หอมเปรย์แล้วก็หอมต้นหอมเราเนี่ยแหละแยกให้
เป็นคนมันแต่เหรอ บักนาวกับหน่วยใหญ่ครับ
มีน้ำระหว่างน้ำนะ ก็ได้อยู่เนาะ
ได้ครับได้ได้
ทำไม่ได้สิเอาอีก
ได้ครับได้
พอไหม
พอ โอมเพียง
โอ้มาลึกกึกกึยโอ้มาลึกมาลึกกึกกึย คุณน่ะ
หนูจะเจียวเลยไหมนี่กระเทียมนี่
โอ้ยเป็ดจักโตพอ
บ่รู้น้ำเพิ่นนะ
เจียวเลยนะเจียวเลยนะ
ไอ้ไอ้เป็ดจักโต
เป็ดสองตัวครับ
โอ้ เนื้อด้วน เอาหอมยังอ่ะ อ๋อนึกว่าสิให้หอม อี ใส่แล้วบ่พ่อโอ้ อันนั้นตับมันบ่
ตับครับ
โอ้มีแต่เซียนเซียนเจอเซียน บ้าทาซอยเป็ดบึกนะ อันอันเป็ดมันบ่ใส่เลือดก็ได้ดอกพ่อ
ไม่ใช่ก็ได้ครับ
<laughs> บ่ใส่ก็ได้ดอกพ่อ
แซ่บคือเก่า
เออบ่มือเราเราสิบีบเลือดใส่
เอามาให้แล้วหมูกลายเออ
เออ ลาบเป็ดสกลนคร
แต่จะเลือดเป็ดเราเลือดคนเบาเนาะ
อันกุ๊กก็บ่แม่นธรรมดาเด้อบ่อยากบอกเด้อย่านนำไปหา
สูตรกุ๊กนี่คนคนคนหลักกันซิมเบิง
เออซิม อาหารไทยบ่มีตายตัวดอก อยากกินหยังเจ้าก็ใส่โลกไปโลด
แซ่บล่ะ
บ่
ครับ แต่ว่าหนูจะแบ่งไว้ให้อีกอยู่
เอามาหยุมในจังหน่อย
หนูจะแบ่งไว้อีกอันนึงอยู่เพราะว่าเห็นพี่แอมบอกว่าชอบเปรี้ยวป้าชอบเปรี้ยว
อืม อืมหอม หอมน้ำมะนาวบ่เอาน้ำมะขามเอาน้ำมะกระเทียมบ่
โบนะ
หอมหยัง
กระเทียมเจียวบอกครับ
อืมหอม
หอมน้ำกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวครับ
อืมหอมอืมหอม อืมหอมหอมน้ำกระเทียม เพิ่นก็มีสูตรของเพิ่น
บอสรสชาติหนูได้เลยได้นี่
เอาตัว
ถ้าถ้ามักสมนี่หนูสิแบ่งออกอีก
บ่เจ้าภาพเฮ็ดจังไดก็กินหมดแล้ววะ
โอ้ เพื่อมักสมก็ต้องแบ่งอีกอันนึง
อันเฮ็ดจังไดก็อย่าให้เพชรหลุดเด้อ เพชรหลุดลงมาแขวมันสิพังหั่นดอก <laughs> โอ้ยกินแต่หมกทั่วหมดจานพอ
หืม
หมดล่ะ ปาด
เอา
เอาอีกสูตรนึงนี่ มักสมกับเพชรนี่รสนี่
โอ้ จักเฮ็ดดีบ่ดีแล้วอัน กะละมังท้องป่องหมดล่ะตูดป่องหมดล่ะตีหลายเนาะ <laughs> โอ้โอ้
โอ้
เอ้ยกันยุ้มเลยเถอะเออบ้านบุญบ้านเฮา
เลยเลย
อืมหอม
เอา
อืมหอม อืม
ยังบ่เต็มสูตรเลยครับนี่เขายังบ่แล้วเลยเขายัง
เอาแม่เอาแม่เอาแม่เก๊กะบ่
บ่ครับบ่
ถอยบ่ได้ดอกค่าเนี่ยบังเกอร์มันสูง
โอเค ตืดตืดตืด
หัวใจไผละพอ
หัวใจเป็ด
เออว่าแม่นใจเจ้าสิแบ่งหลายปานนั้น
แล้วเอาหมดเลยเหรอครับ
พ่อเจ้าจะแบ่งใจหลายเด้อ
ใจเจ้าของมีดวงเดียว
ไม่รู้พ่อ
นก
เอาไปกินต้มน้ำมัน
ดูพ่อเขาแบ่งใจดิ พ่อกำลังแบ่งใจ แบ่งใจบ่ทอปันใจเด้
วันนี้เจอมุกเนาะ
เอ้ยพ่อพ่อในสองเปียง มะนาวก็มะนาวหวานนะจ๊ะ
บางนาวมันกำลังอำลำแล้วเพราะว่าบางนาวมันสูงเนาะ เอ้ยใส่เลือดดีบ่
บ่ครับ
เออ
หมักอยู่บ่ครับใส่เลือดบ่
เอาบ่ล่ะ
แต่ว่าเลือดบ่ได้ขั้นใด
โอ้ยอย่าเฮ็ดมันคันสั่นมันยากไปกินเหล้าน้ำกัน
โทรศัพท์พลอยเป็นไรมันลูกของลุงเสีย
แน่นอนเลยเนาะ
เอา แซ่บ
เอาเด้อบัดนี้เด้อถ้าเบิ่ถ้าเจอกันตอนเป็ดเสร็จเด้อ อาหารกับบ่ดีปานนี้เด้อบางในมีติกุกกิติมศักดิ์
แจ่วดีขมแจ่วดีขม
อันนี้อะไร
ทอดตรงเป็ดทอดค่ะแจ่วดีขม
ตูดเป็ดทอดกระแจวดีขม
อันนี้แก้วเบียร์ใครคะ
ครับตั้งเนี้ยผมเองครับ
เอาเอาเอาของพ่อมัน
โอ้ยตูดเป็ด
ไอ
แจ่วดี
เติมเหล้าเติมเบียร์ให้พ่อเด้อเด้อไก่
นี่ครับ
พ่อเดี๋ยวหนุ่มค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูอยู่ทางพุทธหนูย่างออกเขา
อืมย่างออกย่าง
มาปุ๋ยอะปุ๋ยเอามาก่อนไหมเออ
เบิ่งเข่าเต็ม
มายืนนั่งมาหน่อยค่ะ
สอง
สวยๆสอง
สาม
สาม เอากันเสียหนึ่ง
สอง
สองสามเดี๋ยวเบิ่งกันเด้องามบ่
เออแน่ อันสิงามแต่เมียเจ้าของหาล่ะผู้อื่นก็สิก็บ่มีปัญหาอยู่ดอก
นัวมากเลยอร่อยมาก
ขอบคุณเจ้าของบ้านเจ้าของสถานที่นะคะ
อร่อยมากชอบอันนี้
ไหนอะ
ชอบมากเลยชอบรสนี้
อะไร
ตูดเป็ดอร่อยมากนัวมากเลย
ชิมค่ะคุณป้าชิม
ตูดเป็ด
ปุ๋ยเขาเป็นเชฟไงเขาทำโต๊ะจีนไงคือกินที่ไหนก็ไม่อร่อยเหมือนปุ๋ยทำ จริงๆปากเป็ดดิฉันไปทำแล้วค่ะ ไม่ผ่าน
อีนี่ปากเป็ดค่ะกะ
เนาะมันไม่มีวันนี้แมคโครไม่มีของ
ตูดเป็ดนั่นเนี่ยไม่ใช่เนื้อนะ
เห็นหมดไหม
อย่าแน่มึงเป็นเนื้อเด้อตูดเป็ด
หนึ่งสองสาม
ได้ไหม
อ๋อเอามาหมักแล้วทอด
อืมต้องหมัก
อ่ะอย่าเข้าใจผิดว่าร้านอาหารเด้อนี่บ้านเด้อนี่บ้าน
เรายกภัตตาคารมาที่นี่เลย
เออ ขามกับมะขามในต้น ใจขาดปุ๊บซอยฟับมันบ่ <laughs> อันนั้นไม่ยังอ่ะ กะปิหวานบ่ โอ้ยมาเบิ่งเด้อเจ้าแห่งกะปิยกมาเบิ่งบัดนี้ตอดบ่ได้เด้อบาดนี้ มามาตอดใส่กัน เบ้ยเหม็นกะปิคือเหม็นหยังบุเนี่ย <laughs> โอ้ยอีปีปีปี ใจว่าเหม็นหยังนางยาเฮ็ดอยู่กะปิก็ได้ โอ้ย กินที่คุ้นเคย
ไปตักใส่จาน เพชรได้นี่ตัวนี้เพชรได้นี่
อืมก็แซ่บแต่ว่า อันนี้ก้อยมะขามอันนี้กะปิหวานโอ้ยกะปิแห้ง แจ่วกะปิแห้ง กินกันทำมารินนะคะ ท่านผู้ส้มเอ้ยอ้วนก็อ้วนสร้างหัวแม่มันเถอะ วนเวียนไปวนเวียนมานครพนมสกลนครเนี่ยอ้วนอย่างเดียว
อ้วนดีกว่าจอยอยู่
แม่นอยู่บ่พ่อ <laughs> เอ้าเฮาสิกินเริ่มต้นจากมะขามก่อนเนาะ ต่อไปเฮาก็เป็นหมากม่วงหมากหยังไปแล้วแต่สมปิ
เจียวหอมน่ะ
โอ้ยมะขามมะขามมะขาม ก้อยมะขามเด้อพี่น้องเอ้ยก้อยมะขาม
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์มันเป็นยูทูบเบอร์ว่ะ อะไรล่ะนี่ เจียวหอมไหม
น้องแอมรีเสียงให้นิด รีเสียงให้อีกหน่อย ตัดเสียงไม่เป็นไง
ปิดไว้ก่อนก็ได้ปิดไว้ก่อน
เปลี่ยนให้ป้าถ่ายไอ้ลาบเป็ดหน่อยแป๊บหนึ่ง
เพื่อนถ่ายอันนี้ก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวรอหอมเจียว
ก้อยมะขามจะก้อยมะขาม มะขามก็เก็บจากต้นนี่ละ
หนูหนูตักนิดขึ้นแล้วเดี๋ยวเอา
อะไรลูก
เอาเป็ดไม้เดี๋ยวพี่จะทอด
โอ้ยจะมันมันแซ่บมันนัวมันพอดีอำลำเอาโลดไหม อืม ก้อยมะขามก้อยมะขามลูก อืม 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 มีเจลอันกะปิแห้งน้ำด้วยเนี่ย
เขาแล้วแล้ว
ท่านผู้ชมครับ ฝีมือค่ะฝีมือตำโถ หมักเพชรหมักเพชรมันคากแต่หมักเพชรเนี่ย